สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัทไฟแรงจำกัด และกรมที่ดิน เสนอ บันทึกเมืองไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Scoop พิเศษบันทึกเมืองไทยของเราวันนี้นะคะ มากันที่ปากคลองตลาดเพื่อที่จะมาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์กรมที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
พิพิธภัณฑ์กรมที่ดิน เป็นสถานที่รวบรวมประวัติศาสตร์การทำงานของกรมที่ดิน ตั้งแต่ยุคเริ่มแรกจนถึงปัจจุบัน เจ้ากรมที่ดินคนแรกเป็นชาวอังกฤษ ชื่อนาย W.A. เกรแฮม ยุคต่อๆมาคนไทยจึงเริ่มวัดที่ดินเป็น พิพิธภัณฑ์กรมที่ดินเป็นแหล่งค้นคว้าที่ทรงคุณค่า ผลักดันการศึกษาค้นคว้าวิจัย วิชางานด้านพิพิธภัณฑ์ และวิชาการสาขาต่างๆ ของกรมที่ดิน เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจงานของกรมที่ดิน สู่สาธารณชน มีมรดกทางวัฒนธรรม หรือทรัพย์แผ่นดินที่กรมที่ดินเก็บรักษาไว้ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ล้วนเคยใช้งานจริงมาหลายยุคหลายสมัย มีอายุกว่า100 ปี เช่น แผนที่ประเทศไทยยุคเก่า ก่อนที่ไทยจะเสียดินแดนให้อังกฤษและฝรั่งเศส โฉนดที่ดินฉบับแรกในประเทศไทย ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ออกที่ตำบลบ้านแป้ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มาก เพราะถือเป็นหลักฐานของการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ของกิจการที่ดินในประเทศไทย เป็นจุดเริ่มต้นของการรวมแผ่นดินไทยให้เป็นปึกแผ่นมาจนถึงปัจจุบัน กล้องทีโอโดไลท์ เครื่องคิดเลขแบบมือหมุน เข็มทิศ สเกลการวัดต่างๆ และสิ่งที่บ่งบอกถึงการทำงานอย่างหนักของกรมที่ดินในยุคก่อน คือตราประทับที่ทำจากงาช้าง ที่บางอันประทับจนตราสึก จากวันนั้นถึงวันนี้ จากกล้องทีโอโดไลท์กลายเป็น satellite จากการเดินรังวัด มาเป็นการทำงานด้วยระบบดาวเทียม ศูนย์ข้อมูลที่ดินและแผนที่แห่งชาติ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาระบบฐานข้อมูลที่ดินและแผนที่ให้เป็นมาตรฐาน เป็นศูนย์กลางในการบูรณาการการใช้ประโยชน์ข้อมูลที่ดินและแผนที่ ระหว่างกรมที่ดินกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ใช้ประโยชน์ในการจัดเก็บภาษีของหน่วยงานราชการในท้องถิ่น เป็นฐานข้อมูลในการบูรณาการ การแก้ไขปัญหาที่ดินเชิงระบบ นำเข้าข้อมูลแปลงที่ดิน และเอกสารภาพลักษณ์ เอกสารสิทธิที่ดิน เชื่อมโยงกับรูปแปลง และแนวเขตที่ดินของรัฐ ให้อยู่ในรูปฐานข้อมูลในระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ จัดทำข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดิน อ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศ และถ่ายภาพการใช้ประโยชน์ในที่ดิน โดยในปีนี้ กรมที่ดินตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะดำเนินการให้ครบ 76 จังหวัด
ทุกตารางนิ้วของประเทศไทยนะคะล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวและมีเรื่องเล่านะคะให้เราได้รับรู้แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะกับพิพิธภัณฑ์ของกรมที่ดินที่คลองหลอดแห่งนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่เราจะมาร่วมกันบันทึกเอาไว้นะคะ เป็นอีกหนึ่งหน้าของบันทึกเมืองไทยที่เรานำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะรู้เรื่องของกรมที่ดินตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันนะคะ ก็มากันได้ที่ปากคลองตลาดค่ะ ใกล้ๆสนามหลวงแค่นี้เองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะคุณผู้ชมกับ Scoop พิเศษบันทึกเมืองไทยของเรานะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะ เวลา 13:25 น.ทางททบ 5 นะคะ เรื่องราวดีๆทั่วประเทศไทยรอชมกันได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ